สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็มา ดูอะไหล่รถเล็กนะครับ ที่ร้านชอวัดดวงนะครับ เนี่ย เครื่องเยอะแยะแล้วครับ ช่วงนี้นะ ฮะช่วงนี้ก็ รถเข้าเยอะครับ ช่วงเข้าหน้า เก็บเกี่ยวครับ นะฮะ เครื่องมังกรหลายตัวเลยครับ เครื่องมังกร มังกร90มังกร87นะครับเยอะแยะเลย นะฮะ มีประมาณ10ตัวนะครับ เครื่องมังกร นะฮะเครื่อง 2L ก็มีครับ คอมแอร์ถอดแล้วครับ นี่ฮะพ่นสเปรย์เนี่ยเขาจองหมดแล้วนะครับเนี่ย นะฮะ พ่นสเปรย์สีส้มไว้นะ จองหมดแล้วนะครับ อันนี้รอ ส่งครับตรงนี้ นี่ฮะ ตัวนี้น่าจะยังไม่มีใครจองครับ ตัวนี้ยังไม่มีพ่นสเปรย์ไว้นะครับ นี่ตัวหนึ่งครับ 2L E 400ก็มีครับ เกียร์โตโยต้า BU85 เครื่องจิมมี่ครับ พวกนี้ ยังไม่มีเจ้าของนะครับพวกนี้นะ ใครหาอยู่ จิมมี่นะครับ ถูกๆครับ10,000 กว่าบาท นี่ฮะ โอ้เครื่องนิสสันอะไรเนี่ย เครื่องรถเก๋งนะครับ เครื่องรถเก๋งรุ่นเก่านะครับ ขับหลัง นี่ฮะ TD25 มาใครหาเครื่องตัวไหนอยู่นะฮะนี่ฮะเครื่อง ตัวนี้เครื่องอะไร 12R ป่ะเนี่ย หรือเครื่อง 5K ครับ 4K ครับเครื่องตัวนี้ 4K ผมเห็นเขาเอาไปใส่เรืออยู่นะครับเนี่ยเรือซิ่งเครื่องตัวนี้เอาไปแต่งขึ้นเลยนะครับเนี่ย พวก 4K 5K เนี่ย โอ้ 2002ปั๊มแถว สันแซดนะครับ โอ้ไปดูรถกันนะครับ ผมพาไปดูรถ นะฮะ รถบัสที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ <laughs> ตัดหลังคาออกครับ ตัดหลังคาออกแล้วก็ทำเป็นบรรทุกเหล็กเลย โอ้เสียงเครื่องดีเลย นี่ฮะเสียดุลครับ
ว่างว่างว่างมามาเงามา
นี่ฮะรถแกเหล็กครับ โอ้เสียงเครื่องเงียบดีหรอวะ เครื่องดีเนาะตัวนี้
เดี๋ยวไหน
เครื่องตัวนี้วะ นี่ฮะ
เล่มทะเบียนเรียบร้อยได้เลยแจ้งจอดพร้อม รถ
วะ
เสียศักดิ์ศรีก็ว่ารถเลียนมาแก่เหล็ก
<laughs>
รถแก่ได้ไม่มีรถแก่เหล็ก
ฮะ
แก่ได้ขายตัวนี้ไหม มันไปได้เลยนำมันดูเดี๋ยว ตามไปดึงรถอันเอารถนี่ไปดึงรถที่เอ็มถอยหลังแล้วก็จะอยู่มาตัดไปที่เอ็มก็ได้ เอารถที่สู้ไปดึงถอยหลังแล้วก็ เดี๋ยวอยู่มาตัดพี่เดี๋ยวถอยหลังพี่
เอาคือบ่ตัดต้นนั้นแล้วเดี๋ยวจะพุ่ง
อาจจะไปตัดขึ้นมา เดี๋ยวไปถอยหลังก็ได้
ตัดทำลายอย่างเดียวครับนี่ฮะ เศษเหล็กหมดแล้วครับรถเก๋ง โอ้ลูกค้าต้องทำเองนะครับ ไม่เอายัง
ครับ
หายัง
พอหันใจ
โอ้โห รถสีขายเลยดิรถสีเจ้า
เอารถสีก็ขายแล้วแต่โดนแล้วดิ
โอ้บ่มีเลยบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้บอก
ฮะ
มันก็ไม่ได้หาแล้วหาแต่รถไถน้อย
โอ้เอารถไทยดิ
ก็อยากพ่ออยู่
โอ้
ก็หมายคือว่ามันไม่ได้หาไหมไม่ได้หาที่นั่นไม่ได้ถามเลย
โอ้
กระทรวงเล่าตั้งแต่ปุ่นล่ะ
บ่หารถใหญ่ให้นะ
โอ้รถไงเด้ครับครับเดี๋ยวถามใหม่ครับผม
เออ
เอาทุรุ่นเนาะ
เอาสุรุ่นละรถใหญ่
ครับผม ครับโอเคครับผมนั่นล่ะ เดี๋ยวจัดให้
<laughs> FC นะครับเมื่อกี้ ก่อน มีรถสีข้าวด้วยกันนะ หางานด้วยกัน ตัดหมดแล้วครับ เนี่ยเครื่องรอรื้อครับ เครื่องรถเก๋งรอรื้อ เนี่ย มันเป็นช่วงนะครับช่วง ขนาดของเยอะๆบางทีก็ไม่มีนะครับของ ไม่ใช่ว่าจะมี ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ บางรุ่นมีแต่มันใช้งานไม่ได้นะครับก็ เหมือนไม่มีนะครับพวกอะไรรถเล็กนะครับ 2L ตัวนี้ฮีโร่นะครับ สงสัยรื้อ เนี่ยพวกเครื่อง 4A 5A นะครับ พวกเกียร์พวกอะไรมีหมดครับ ถูกๆครับ ผมส่งได้ โอ้นี่ เครื่องอะไรเนี่ย น่าจะเป็นเครื่อง2สูบเครื่องพวก รถ3ล้อนะครับ พวกนี้ เครื่อง2สูบนะครับ นี่ฮะโอ้มีแอร์ด้วยไม่ใช่แล้วนี่ มีคอมแอร์ด้วยนี่ นะฮะซูมารุนะครับ น่าจะเป็นเครื่องรถเก๋ง2สูบนะครับนี่ฮะของแปลกๆอะไรหายากๆลองมาดูครับ อยู่นี่นะครับอยู่เส้น ขอนแก่นโพนทองนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับ ผมไปไกลไม่ได้ครับ อยู่แถวๆนี้แหละครับ นะฮะ ดูครับ มีแต่แม็กไลเนอร์ก็มีครับ พอดีแวะเข้ามาเอาไหล่นะครับเอาไหล่ให้ลูกค้าก็เลย ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับว่ามันมี อะไรตัวไหนบ้างนะครับ กาแลนครับ เครื่องในรุ่นเก่ากึกเลยครับ ตัดรถพวกนี้ บางทีอาจมีทองมีเงินหล่นอยู่ในรถก็มีนะครับสมัยก่อนๆเนี่ยตาไฟไฟท้าย นะฮะเรือนไม้ พวกนี้น่าจะมันบอกไม่ถูกนะครับว่ารุ่นไหนรุ่นไหนเดี๋ยว ถือตัวอย่างมานะครับถือตัวอย่างมาแล้วก็หรือว่าใคร ส่งรูปตัวอย่างนะครับมาให้ดูนะครับ ของ NPR ก็มีนะครับ หม้อลมเบรก ส่งรูปตัวอย่างมาให้ผมดูแล้วผม ดูให้ครับ เดี๋ยวไปดูรถฝั่งนู้นบ้างครับ เนี่ยด้านหลังร้าน นะฮะข้างหลังร้านนะครับมี6ล้อด้วยครับปั๊มมีซาว ในรถใช้งานนะครับ ดีฟูดี นี่ฮะข้างหลังร้านครับ อันนี้รถ ลูกค้านะครับไม่ใช่รถเอามาตัดนะครับเนี่ย <laughs> นะฮะกระบะฟอนเทียก็มีครับ นะ หลังร้านนะครับใครเห็นอะไรแวบๆก็ทักมาได้ครับ เดี๋ยวผมดูให้ครับ นะฮะ รถเก๋งเยอะครับตัดไม่ทันหรอกครับเยอะแยะ นะฮะเชิญลง หน้าขอรุ่นแรกเลย ใส่แม็กยางใหม่เลยครับ ไป ฝากไว้ด้วยครับผมกับอะไรรถเล็กนะครับใครหาอะไรก็ลองติดต่อมาได้ครับผม ที่เบอร์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ผมได้พวงมาลัยครับพวงมาลัยบิ๊กเอ็มเดี๋ยวส่งให้ลูกค้า ครับไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ